สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาคุยกันเรื่องจิตใจมนุษย์ และการเข้าใจตัวเอง ผ่านเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ และจากสามก๊ก ตอนที่แล้ว เราเพิ่งพูดถึงโลซก ผู้นำที่ใช้ความเข้าใจแทนการเอาชนะ พูดถึงการนำคนด้วยหัวใจ แทนการใช้กำลังหรืออำนาจ แต่พอมาถึงตอนนี้ ผมอยากพาคุณมามองอีกด้านหนึ่งของผู้นำ ด้านที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ครับ นั่นก็คือความกลัวของผู้นำครับ ฟังดูขัดกันใช่ไหมครับ เพราะเวลาเราพูดถึงผู้นำ เรามักจะนึกถึงคนที่เด็ดขาด มั่นใจ กล้าตัดสินใจ แต่จริงๆแล้ว ยิ่งคนที่อยู่สูง ยิ่งมีความกลัวมากกว่าคนทั่วไปครับ เพียงแค่เขาไม่ค่อยพูดออกมาเท่านั้นเอง ผู้นำไม่ได้กลัวศัตรูหรอกครับ แต่กลัวสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองมากกว่า กลัวพลาด กลัวผิด กลัวทำให้คนอื่นเดือดร้อน บางคนกลัวจะเสียคนที่ไว้ใจ บางคนกลัวจะถูกทรยศ บางคนกลัวว่าจะไม่ดีพอสำหรับตำแหน่งที่ตัวเองถืออยู่ และความกลัวพวกนี้แหละครับ ที่จะคอยหล่อหลอมให้ผู้นำแต่ละคน กลายเป็นแบบที่เขาเป็น บางคนเลยกลายเป็นผู้นำที่เข้มงวด ระแวงคนรอบข้าง บางคนกลายเป็นผู้นำที่อ่อนโยนเกินไป เพราะกลัวทำร้ายใจคน บางคนก็แบกทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะกลัวใครจะทำพัง จนสุดท้าย พังเพราะใจตัวเองครับ ในตอนนี้ผมอยากชวนคุณมาดูว่า ผู้นำอย่างโจโฉ เล่าปี่ ซุนกวนและขงเบ้ง ต่างมีความกลัวในแบบของตัวเองยังไง และความกลัวเหล่านั้นมันเปลี่ยนวิธีคิดและการตัดสินใจของพวกเขายังไงบ้าง เพราะสุดท้ายสิ่งที่จะทำให้ผู้นำแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เพราะเขารู้ว่าจะอยู่กับความกลัวยังไง โดยไม่ให้มันบงการชีวิตครับ เวลาพูดถึงผู้นำในสามก๊ก คนส่วนใหญ่จะคิดถึงภาพของคนเก่งคนกล้าและคนมีอำนาจ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกนิด จะเห็นว่าเบื้องหลังของความกล้านั้นเต็มไปด้วยความกลัวครับ แต่ละคนมีความกลัวของตัวเองต่างกันไป โจโฉกลัวทรยศ เล่าปี่กลัวเสียคน ซุนกวนกลัวตัดสินใจผิด ส่วนขงเบ้งกลัวแพ้ใจตัวเอง เริ่มจากโจโฉก่อนเลยนะครับ โจโฉเป็นผู้นำที่คนทั้งแผ่นดินเกรงใจ เขาฉลาด มีวิสัยทัศน์ และเด็ดขาด แต่ถ้ามองให้ลึก เขาเป็นคนที่กลัวที่สุดคนหนึ่งในเรื่อง กลัวคนหักหลัง กลัวคนทรยศ เพราะเคยโดนมากับตัว ตอนหนุ่มๆ โจโฉหนีศัตรูไปขออาศัยบ้านคนรู้จัก แต่เข้าใจผิดว่าเจ้าของบ้านจะจับตัวเองไปส่ง จึงชิงลงมือฆ่าก่อน แล้วมารู้ทีหลังว่าเข้าใจผิด ตั้งแต่วันนั้น เขาไม่ไว้ใจใครอีกเลยครับ ไม่ว่าคนนั้นจะดีแค่ไหน ความกลัวนี้ฝังใจจนติดตัวเขาไปตลอดชีวิต โจโฉเลยกลายเป็นคนที่มองคนไว้ก่อน ใครเริ่มมีอำนาจมากเกินไป เขาก็รีบกำจัด ใครพูดอะไรไม่เข้าหู ก็ถูกสงสัยว่าไม่ภักดี มันช่วยเขาอยู่รอดในสนามอำนาจที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันทำให้เขาไม่มีวันสบายใจครับ เพราะยิ่งสูงก็ต้องยิ่งระแวง อยู่ท่ามกลางคนมากมาย แต่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวตลอดเวลา ในทางจิตใจ คนแบบโจโฉมีเยอะในยุคนี้ครับ คนที่เคยถูกหักหลังในชีวิต แล้วกลายเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ เพราะกลัวถูกแทงข้างหลังอีก สุดท้ายก็อยู่กับความระแวงไม่กล้าเปิดใจ เหมือนโจโฉที่ยิ่งมีอำนาจเท่าไหร่ ก็ยิ่งกลัวเสียมันไปเท่านั้นครับ คนต่อมาก็คือเล่าปี่ เล่าปี่เป็นผู้นำอีกแบบหนึ่ง เขาไม่กลัวการทรยศ แต่เขากลัวเสียคนดีๆจากชีวิตครับ เพราะตลอดชีวิตของเล่าปี่ เขาแพ้มากกว่าชนะ ล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ยังอยู่ได้ก็เพราะมีคนคอยช่วย เขาเลยเห็นค่าของคนมากที่สุด และเมื่อเห็นใครจากไป เขาจะเสียใจจริงๆ ตอนที่กวนอูถูกฆ่า เล่าปี่แทบรับไม่ได้ ขงเบ้งเตือนว่าอย่าเพิ่งรีบแก้แค้น เพราะยังไม่พร้อม แต่เล่าปี่ไม่ฟังครับ เพราะกลัวจะดูเหมือนไม่รักเพื่อน สุดท้ายยกทัพใหญ่ไป ไปสู้กับซุนกวน แล้วก็แพ้ยับเยิน ในมุมของผู้นำ เล่าปี่คือคนที่มีหัวใจ แต่ก็เป็นหัวใจที่อ่อนไหวกับความผูกพัน เขากลัวว่าจะใจร้ายเกินไปถ้าต้องตัดใจ เลยมักทำตามอารมณ์มากกว่าหลักเหตุผล ผู้นำแบบนี้ในชีวิตจริงก็มีเยอะครับ บางคนไม่กล้าพูดตรงๆกับลูกน้อง เพราะกลัวอีกฝ่ายเสียใจ ไม่กล้าตำหนิ เพราะกลัวจะดูเป็นคนใจร้าย สุดท้ายก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าตัดสินใจ จนปัญหายิ่งใหญ่ขึ้น เล่าปี่ไม่ได้แพ้เพราะไม่มีคนครับ แต่แพ้เพราะกลัวคนอื่นเสียใจมากกว่ากลัวเสียแผ่นดิน ซึ่งจริงๆแล้ว ความกลัวนี้เกิดได้จากใจดีครับ แต่ถ้าใจดีเกินไป มันก็นำมาซึ่งความเสียหายได้ครับ ส่วนซุนกวน ซุนกวนขึ้นมาเป็นผู้นำตั้งแต่อายุยังน้อย ต้องรับผิดชอบทั้งแผ่นดิน ทั้งทหาร ทั้งคนในบ้านเมือง และที่สำคัญ ต้องอยู่ใต้เงาพี่ชายอย่างซุนเซ็ก คนทั้งกังตั๋งต่างสงสัยว่า เด็กหนุ่มคนนี้จะนำได้ไหม ซุนกวนเลยกลายเป็นคนที่ระวังทุกอย่าง คิดก่อนพูด ตรวจสอบก่อนตัดสินใจ เพราะกลัวจะตัดสินใจผิด แล้วพังทั้งแผ่นดิน ในช่วงแรกเขาแทบไม่กล้าทำอะไรเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มเรียนรู้ว่า ความกลัวแบบนี้จะอยู่กับเขาตลอด หนีไม่ได้ ก็เลยใช้มันให้เป็นประโยชน์ เขาเริ่มเปิดใจฟังคนรอบข้าง ทั้งโลซก ลกซุน ฟังแม่ทัพหลายคน แล้วค่อยตัดสินใจด้วยตัวเอง ซุนกวนไม่ใช่ผู้นำที่ไม่กลัวผิดครับ แต่เขาใช้ความกลัวเป็นตัวเตือนให้คิดรอบคอบ ความกลัวของเขาเลยกลายเป็นระบบที่คิดให้ช่วยให้รอด ต่างจากโจโฉที่ใช้ความกลัวเป็นเกราะกำบัง ซุนกวนใช้ความกลัวเป็นเครื่องเตือนใจครับ สุดท้ายคือขงเบ้ง คนที่หลายคนคิดว่าไม่กลัวอะไรเลย เพราะดูเก่ง ดูสงบ ดูวางแผนในทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วขงเบ้งกลัวแพ้ใจตัวเองมากที่สุดครับ หลังจากที่เล่าปี่ตาย เขาต้องดูแลทุกอย่างแทน ทั้งการเมือง การรบ การบริหารบ้านเมือง เขาทำทุกอย่างเองจนไม่เหลือเวลาให้พัก เพราะกลัวว่าถ้าเขาหยุดทุกอย่างก็จะพัง ขงเบ้งเป็นผู้นำที่เก่ง แต่ก็เป็นคนที่แบกมากเกินไป จนความกลัวกลายเป็นแรงบีบ สุดท้ายร่างกายก็ทนไม่ไหวครับ เขาตายระหว่างออกรบ ทั้งที่ยังไม่ถึงเป้าหมายเลย ความกลัวของขงเบ้งไม่ใช่กลัวศัตรู แต่กลัวที่ไม่สามารถทำได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจ ซึ่งเป็นความกลัวของคนเก่งหลายคนในยุคนี้เลยครับ คนที่ตั้งใจมาก ทำดีที่สุด แต่ไม่กล้าพัก เพราะกลัวจะล้มเหลว พอเรามองทั้งสี่คนนี้ เราจะเห็นว่าความกลัวของผู้นำไม่ได้เหมือนกัน แต่ทุกคนมีความกลัวทั้งนั้น โจโฉกลัวคนทรยศเลยกลายเป็นคนระแวง เล่าปี่กลัวเสียใจคนเลยกลายเป็นคนอ่อน ซุนกวน กลัวผิดเลยกลายเป็นคนรอบคอบ ขงเบ้งกลัวล้มเหลว เลยกลายเป็นคนที่แบกทุกอย่างไว้เอง ทุกความกลัวถ้าใช้ถูกที่มันจะช่วยเราเติบโตครับ แต่ถ้าใช้ผิดมันจะทำร้ายเราจากข้างใน สุดท้ายผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนไม่กลัวครับ แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองกลัวอะไร และไม่ให้มันควบคุมชีวิตครับ พอเรามองย้อนจากสามก๊กกลับมาที่ยุคนี้นะครับ จะเห็นว่าความกลัวของผู้นำไม่ได้หายไปไหนเลย แค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเอง เมื่อก่อนผู้นำกลัวศึกกลัวเสียเมือง แต่ผู้นำยุคนี้กลัวเสียความเชื่อมั่น กลัวคนไม่เชื่อใจ กลัวลูกน้องไม่ศรัทธา กลัวตัดสินใจแล้วโดนมองว่าไม่เก่ง ยิ่งโลกหมุนเร็วเท่าไหร่ ความกลัวแบบนี้ยิ่งแรงขึ้นครับ เพราะทุกการตัดสินใจมันถูกจับตามอง บางคนที่เป็นหัวหน้าแผนก บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ความรู้สึกข้างในกลับเหมือนกันก็คือ กลัวพลาดครับ ผู้นำหลายคนที่ผมเคยคุยด้วย บางคนพูดตรงๆว่า ผมไม่ได้กลัวศัตรูหรอก ผมกลัวคนของผมไม่เชื่อมั่นในตัวผม บางคนก็บอกว่า ผมกลัวคนจะเห็นว่าผมไม่เก่ง ฟังดูเหมือนเล็กนะครับ แต่จริงๆมันกินใจมาก เพราะเมื่อไหร่ที่เรากลัวแบบนี้ เราก็เริ่มพยายามพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ทำให้ไม่กล้าพักไม่กล้าปล่อย ต้องคุมทุกอย่างด้วยมือ เพราะกลัวใครจะทำพัง จนสุดท้ายกลายเป็นคนเหนื่อยแต่ไม่กล้าแสดงออก ขงเบ้งในสามก๊กก็เป็นแบบนี้ครับ หลังเล่าปี่ตาย เขากลัวแผ่นดินจะล่ม เลยทำงานทุกวันไม่หยุด ไม่ใช่เพราะอยากโชว์เก่ง แต่เพราะกลัวจะไม่พอ สุดท้ายก็หมดแรงทั้งกายและใจ ตายกลางสนามรบ ทั้งที่ยังไม่ได้เห็นผลสำเร็จที่ตั้งใจไว้ ในยุคนี้ผู้นำหลายคนกำลังใช้ชีวิตแบบขงเบ้งโดยไม่รู้ตัวครับ ประชุมไม่หยุด คิดงานไม่พัก กลับบ้านก็ยังคิดเรื่องงานอยู่ในหัว เพราะกลัวหยุดแล้วทุกอย่างจะพัง แต่จริงๆแล้ว ความกลัวแบบนี้ไม่ได้หายไปด้วยการทำงานให้หนักขึ้นครับ มันจะเบาลงก็ต่อเมื่อเรายอมรับกับมันได้ว่า เออ เราก็กลัวเหมือนกัน แล้วหันมาถามตัวเองว่าเรากลัวเพราะอะไร บางคนกลัวเพราะไม่อยากโดนตำหนิ บางคนกลัวเพราะอยากให้คนอื่นรัก บางคนกลัวเพราะไม่เชื่อมั่นในใจตัวเอง พอรู้เหตุผลมันจะเริ่มเบาครับ เหมือนขงเบ้งถ้ารู้ว่าตัวเองกำลังแบกเกินไป เขาอาจจะเลือกพักบ้างก็ได้ ในชีวิตจริง ผู้นำที่กล้าพูดว่าผมก็กลัวเหมือนกัน คือคนที่คนรอบตัวจะรู้สึกเชื่อใจมากขึ้น เพราะเขาเป็นคนจริงไม่ใช่หุ่นยนต์ ลูกน้องจะรู้สึกว่าหัวหน้าก็เป็นคนเหมือนกับเรา แล้วเขาจะอยากช่วยอยากร่วมมือมากกว่าเดิม ต่างจากคนที่พยายามทำตัวเข้มแข็งตลอดเวลา ไม่แสดงความกลัวไม่แสดงความเหนื่อย คนแบบนี้ดูเก่งก็จริงครับ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคนรู้ว่าเขาไม่ยอมให้ใครเห็นด้านอ่อนแอ ผมเคยฟังผู้บริหารคนหนึ่งพูดไว้ดีมากครับ เขาบอกว่าผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ไม่มีความกลัว แต่เป็นคนที่รู้ว่าอะไรทำให้ตัวเองกลัว ฟังดูง่ายนะครับ แต่ทำจริงยาก เพราะเรามักจะพยายามหนีความกลัวแทนที่จะมองมันตรงๆ แต่ถ้าลองยอมรับดูจะเห็นเลยว่า ความกลัวมันไม่ได้แย่เสมอไปครับ บางทีมันคือเสียงเตือนที่บอกให้เรารอบคอบขึ้น ใจเย็นขึ้น หรือกลับมาทบทวนว่าเรากำลังเดินทางถูกหรือเปล่า อย่างซุนกวน เขาไม่พยายามหนีความกลัว แต่ใช้มันเป็นเครื่องเตือนให้คิดก่อนตัดสินใจ ถ้าไม่มีความกลัวนั้น เขาอาจจะพังตั้งแต่ศึกเซ็กเพ็กเลยก็ได้ครับ หรือเล่าปี่เอง ความกลัวที่จะเสียคน ทำให้เขาเป็นผู้นำที่มีหัวใจมีความอบอุ่น แต่ก็ต้องรู้จุดหยุดเหมือนกัน เพราะถ้าปล่อยให้ความกลัวนั้นคุมใจ จากผู้นำที่อบอุ่น จะกลายเป็นคนใจอ่อนที่พาองค์กรพังได้ สุดท้าย ความกลัวของผู้นำยุคนี้กับสมัยสามก๊กก็ไม่ต่างกัน ต่างกันแค่ฉากหลังเท่านั้นเองครับ เมื่อก่อนสู้กันด้วยดาบ แต่ตอนนี้สู้กันด้วยใจ แต่สิ่งที่ต้องชนะก็เหมือนเดิมครับ คือความกลัวในใจตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากสังเกตนะครับ คือความกลัวของผู้นำมันไม่ได้หายไปเมื่อเรามีอำนาจมากขึ้น ตรงกันข้าม ยิ่งเรามีอำนาจมากเท่าไหร่ ความกลัวก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้นครับ เพราะทุกอย่างที่เราทำมีผลกับคนอื่น คำพูดหนึ่งคำ การตัดสินใจหนึ่งครั้ง อาจเปลี่ยนชีวิตคนทั้งทีมได้ บางคนเลยเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย เพราะกลัวผิด บางคนเลือกที่จะทำเองหมด เพราะกลัวคนอื่นทำพัง สุดท้ายทั้งสองแบบก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ผมเคยเห็นหัวหน้าคนหนึ่งในโรงงาน เขาเป็นคนใจดี แต่กลัวพูดแรง กลัวลูกน้องจะเสียใจ เวลามีใครทำผิด เขาจะเลือกทำเองเงียบๆแทนที่จะสอน จนวันหนึ่งมีคนมาถามเขาว่า ทำไมไม่พูดตรงๆไปเลย เขาตอบว่ากลัวพูดแล้วจะเสียใจทั้งคู่ สุดท้ายงานพังทั้งทีมครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าทำผิดตรงไหน นี่แหละครับ คือความกลัวในใจของผู้นำยุคนี้ มันไม่ได้มีหน้าตาน่ากลัว แต่มันคือตัวที่คอยเบรกการเติบโตของทีมโดยไม่รู้ตัว อีกคนเป็นเจ้าของร้านอาหารครับ ช่วงโควิด เขาเกือบปิดกิจการเพราะยอดขายตก เขาบอกว่าตอนนั้นกลัวทุกวัน กลัวพนักงานตกงาน กลัวบ้านจะโดนยึด กลัวเสียหน้า แต่เขาก็พูดต่อว่า แต่พอวันหนึ่งผมยอมรับว่ากลัว และบอกทีมตรงๆว่าผมไม่ไหวแล้ว ทีมกลับลุกขึ้นมาช่วยกันทุกคนครับ มีคนอาสาคิดเมนูใหม่ มีคนไปขายออนไลน์แทน สุดท้ายร้านก็รอด เพราะผู้นำยอมกลัวให้คนอื่นเห็น ความกลัวไม่ได้ทำลายเราครับ ถ้าเรายอมรับมัน ผู้นำที่กล้ายอมรับว่ากลัว คือผู้นำที่คนเชื่อใจมากที่สุด เพราะมันแปลว่า เขาซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ในทางตรงกันข้าม ผู้นำที่พยายามปิดความกลัวไว้ จะค่อยๆถูกความกดดันกลืนกินจนหมดแรง เหมือนขงเบ้งที่ไม่เคยพัก เพราะกลัวจะไม่ดีพอ ทั้งที่คนรอบตัวไม่ได้อยากให้เขาเก่งที่สุด แต่อยากให้เขาอยู่ให้นานที่สุดต่างหาก ผมว่าความกลัวเป็นเหมือนสัญญาณเตือนจากใจ ถ้าเราใช้มันดี มันจะช่วยให้เรารอบคอบและถ่อมตัว แต่ถ้าเราไม่ฟังมันเลย มันจะกลายเป็นระเบิดเวลาในใจของเราเอง บางทีความกลัวไม่ได้มาทำร้ายเราหรอกครับ แต่มันมาเตือนเราว่า เรากำลังทำอะไรเกินตัวหรือเปล่า เรากำลังลืมดูแลตัวเองไหม เรากำลังวิ่งตามสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือเปล่า ถ้าเรามองมันแบบนี้ ความกลัวจะกลายเป็นเพื่อน เป็นเสียงที่ช่วยเตือนให้เราช้าลง พักบ้าง คิดบ้าง ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องสู้หรือต้องหลบหนีตลอดเวลา สุดท้าย ผมอยากให้ทุกคนจำไว้นะครับ ผู้นำที่ไม่กลัวเลย น่ากลัวกว่าผู้นำที่กลัวเป็นร้อยเท่าครับ เพราะคนที่ไม่กลัวอะไรเลย มักไม่คิดก่อนทำ แต่คนที่กลัวแล้วกล้าเดินต่อ นั่นแหละครับ คือผู้นำที่แท้จริง ความกลัวไม่ต้องหาย แต่ต้องเข้าใจมัน แล้วใช้มันเป็นแรงขับแทนแรงถ่วง เหมือนที่โจโฉใช้ความกลัวสร้างอำนาจ เล่าปี่ใช้ความกลัวสร้างความผูกพัน ซุนกวนใช้ความกลัวสร้างความรอบคอบ ขงเบ้งใช้ความกลัวสร้างความพยายาม แต่ถ้าเราใช้มันอย่างดี ความกลัวนี่แหละครับ จะเป็นครูที่ดีที่สุดของผู้นำครับ พอเราฟังเรื่องของผู้นำทั้งสมัยก่อนและสมัยนี้ จะเห็นอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ความกลัวมันไม่เคยหายไปจากใจใครเลย ไม่ว่าจะเป็นโจโฉเล่าปี่ซุนกวนหรือขงเบ้ง ทุกคนมีความกลัวของตัวเองทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่กลัว แต่คือเขาไม่ยอมให้ความกลัวมาควบคุมชีวิต โจโฉรู้ว่าตัวเองกลัวถูกทรยศ เขาเลยสร้างระบบความปลอดภัยรอบตัวไว้แน่น ถึงจะดูระแวง แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้ความกลัวนั้นหยุดการเดินหน้า เขายังกล้าทำสิ่งใหม่ๆ กล้าตัดสินใจเด็ดขาด เพราะเขาเข้าใจว่าความกลัวเป็นแค่เสียงเตือนไม่ใช่กำแพง เล่าปี่ก็เหมือนกันครับ เขากลัวเสียคน กลัวทำร้ายความรู้สึกของคนรอบตัว แต่สุดท้ายเขาก็เรียนรู้ว่าการเป็นผู้นำไม่ได้หมายถึงต้องใจดีตลอดเวลา บางครั้งต้องกล้าตัดสินใจ แม้จะทำให้ใครไม่พอใจก็ตาม ความกลัวนั้นเลยกลายเป็นครูที่สอนให้เขาเข้าใจหัวใจคน ซุนกวนเองก็กลัวผิด แต่เขาใช้ความกลัวนั้นเป็นตัวเตือนให้คิดก่อนทำ ฟังคนรอบข้างให้มากขึ้น เขาไม่ได้หนีความกลัวครับ แต่เรียนรู้ที่อยู่กับมัน สุดท้ายเลยเป็นผู้นำที่ยืนระยะได้ยาวกว่าหลายคน ส่วนขงเบ้ง คนที่ดูนิ่งที่สุด กลับมีความกลัวที่อยู่ลึกที่สุด กลัวว่าจะทำไม่สำเร็จ กลัวไม่ดีพอ จนแบกทุกอย่างไว้บนบ่าคนเดียว สุดท้ายเขาแพ้ใจตัวเอง เพราะไม่ยอมปล่อยวาง แต่แม้จะเป็นแบบนั้น เขาก็ไม่หยุดทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย นั่นแหละครับ คือความกล้ารูปแบบหนึ่ง กลัวแต่ยังเดินต่อ พอมองกลับมาที่ตัวเรา เรามีความกลัวไม่ต่างกัน บางคนกลัวพูดแล้วคนไม่ชอบ บางคนกลัวตัดสินใจผิด บางคนกลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ว่าเราจะกลัวอะไร สิ่งสำคัญคือ อย่าให้มันมาบงการชีวิตเราครับ เพราะทุกครั้งที่เราตัดสินใจจากความกลัว เราจะมักเลือกสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด แต่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอไป ความกลัวมันไม่ได้ผิดนะครับ มันเป็นแค่สัญญาณเตือน เตือนว่าเรากำลังทำสิ่งที่มีผลกับชีวิตเรา หน้าที่ของเราคือฟังมัน แต่ไม่ต้องเชื่อมันทั้งหมดครับ เหมือนตอนขงเบ้งออกศึกครั้งสุดท้าย เขารู้ว่าตัวเองป่วย รู้ว่าอาจไม่รอด แต่ก็ยังเลือกออกไป เพราะรู้ว่าใจตัวเองจะไม่สงบถ้าไม่ทำ เขาไม่ได้กลัวตายครับ แต่กลัวที่จะไม่ได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นั่นคือความกล้าที่เกิดจากการยอมรับความกลัว หรืออย่างซุนกวนที่เลือกจะฟังคนรอบตัว เพราะรู้ว่าความกลัวของตัวเองอาจบังตา เขาเลยยอมลดอีโก้ลง แล้วฟังคนอื่นมากขึ้น นั่นแหละครับ คือผู้นำที่เติบโตจากความกลัว ถ้าเราลองมองชีวิตตัวเอง ทุกครั้งที่เราทำสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วรู้สึกกลัว นั่นแปลว่าเรากำลังก้าวออกจากพื้นที่เดิม ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ไม่กลัวครับ แต่คือคนที่กลัวแล้วยังเลือกเดินต่อได้ ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ความกลัวไม่ใช่ศัตรู มันคือเพื่อนคนหนึ่ง ที่คอยเตือนว่าเรายังมีสิ่งที่รัก ยังมีสิ่งที่ห่วง แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ อย่าปล่อยให้เพื่อนคนนี้มาขับรถแทนเรา สุดท้ายแล้ว ผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่กลัวอะไรเลย แต่คือคนที่รู้ว่ากลัวอะไร และไม่ยอมให้ความกลัวนั้นมาบงการการตัดสินใจ เพราะคนที่ยอมรับความกลัวได้ คือคนที่เข้าใจใจตัวเองมากที่สุดครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้นำในสามก๊กครับ แต่คือเรื่องของมนุษย์ทุกคนที่ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของร้าน เป็นพ่อแม่ หรือแค่คนที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ทุกคนมีความกลัวในแบบของตัวเองทั้งนั้น เราอาจกลัวพลาด กลัวคนไม่ชอบ กลัวไม่เก่งพอ แต่สุดท้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าให้ความกลัวนั้นเป็นคนตัดสินใจแทนเรา ความกลัวไม่ได้มีไว้ให้หนี แต่มีไว้ให้ฟังแล้วเรียนรู้จากมัน มันอาจกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเรา ว่าเรายังห่วงสิ่งนี้อยู่ เรายังแคร์ เรายังอยากทำให้ดี เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้คุณกำลังกลัวอะไรอยู่ ไม่ต้องรีบสลัดมันออกไปนะครับ แค่ยอมรับ แล้วค่อยๆเดินต่อไปทั้งที่กลัวแบบนั้น เพราะบางครั้ง ความกลัวก็อยู่ข้างความกล้าเสมอ และจำไว้นะครับ ผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่กลัวอะไรเลย แต่คือคนที่กลัวแล้วยังเลือกเดินไปข้างหน้าได้ ขอบคุณมากครับ ที่อยู่ฟังกันจนจบ นี่คือทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราได้เข้าใจจิตใจมนุษย์และตัวเองมากขึ้นในทุกตอน ถ้าคุณชอบตอนนี้ ถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และแชร์ไว้ฟังอีกทีนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ